มื้อนี้ไปตลาดไปพ้อปลาสร้อยค่ะ คิดอยากปลาสร้อยต้มใส่บักกอก คือสิแซ่บ ก็เลยลองเอามาเฮ็ดกินค่ะ ตั้งหม้อ เอาบักกอก เอาข่าตะไคร้ แล้วก็หอมแดงใส่ลงไปค่ะ ต้มให้ส่งกลิ่นหอมเลย เพื่อที่จะลดคาวปลา ตำพริกสดใส่ลงไปค่ะ เอาเกลือใส่ลงไป ตามด้วยผงนัวค่ะ ไผบ่กินก็บ่ใส่เนาะ สำหรับผงนัว บักกอกเนี่ยเอาใส่ฟรีซไว้ค่ะ มันแข็งก็เลยโยนลงไปในหม้อ ตอนนี้มันเริ่มนิ่มแล้ว สิมาปาด ปาดให้แตกค่ะ ย้านบ่ส้ม ต้มสักพักหนึ่งก็ลองชิมเบิ่งค่ะ ตอนนี้มันขาดส้มเนาะค่ะ เลยเอามะขามมาใส่ ได้รสที่พอใจแล้วก็เอาปลาใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อ ต้มยาวไปเลย 4-5 นาทีค่ะ ให้ปลาเฮาสุก เอาพริกลูกโดดใส่ลงไปค่ะ ช่วงที่ต้มถ้าเกิดมีฟองก็ตักฟองออกค่ะ จะซ่อยลดกลิ่นคาวของปลาได้ บักกอกที่ใส่ได้มาแต่ร้อยเอ็ดค่ะ เอามาตอนปีใหม่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ออนซอนค่ะ ไปพ้อบักกอก ต้มกะว่าปลาสุกนะ ชิมเบิ่งอีกรอบค่ะ รสเปรี้ยวได้แล้ว ขาดเค็ม ขอเติมน้ำปลาไปอีกนิดนึงค่ะ จะได้ความเค็มและกลิ่นหอมของน้ำปลานำ ชิมได้รสชาติถูกใจเจ้าของแล้วเนี่ย เอาใบมะกรูดโรยลงไปค่ะ ตามด้วยผักกะแยง เอาผักกะแยงลงนี่กลิ่นหอมตลบอบอวลเลยค่ะ นึกถึงบรรยากาศการเกี่ยวข้าวเลยเนาะ สำหรับผักกะแยงนี่ ช่วงดำนาหรือว่าช่วงเกี่ยวข้าว ผักกะแยงบ้านเฮาสิหลาย บ้านเฮานิยมเอามาต้มใส่ปลาหรือว่า เอามาใส่อ่อม ใส่แกงหน่อไม้พวกนี้แหละค่ะ แต่สมัยนี้มีทุกฤดูเนาะ สำหรับผักกะแยงเพิ่นปลูกขาย ตลาดมีโชคมีชัยนี่ มีขายซุมื้อค่ะ ต้มปลาสร้อย ใส่บักกอก กลิ่นหอมๆ รสนัวๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาเด้อพี่น้อง ไผคิดอยากมากินนำกันค่ะ ท้ายคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ